สวัสดีครับผมดาบตำรวจวีรชนสถาพร ผู้บังคับหมู่ งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรน้ำหนาวครับขอเรียนให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขณะนี้เวลาอีก5 นาทีจะบ่ายโมง 13 นาฬิกานะครับจาก 13 นาฬิกา ซึ่งสภาพบรรยากาศทั่วไปในขณะนี้ หมอกลงหนาจัดมากมืดครึ้ม ได้แจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน ตาม เส้นทางหลักเส้นทางรอง การขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆให้เปิดไฟหน้าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรน้ำหนาวและในขณะนี้นะครับ คาดว่าจะ มีหมอก ยาวติดต่อกันไม่ต่ำ ถึง4 หรือ 5 วันนะครับ ก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 11 องศาแล้วนะครับ ความหนาวเย็นจะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆครับก็ขอฝากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ มอบ เครื่องกันหนาวให้กับทางสถานีตำรวจภูธรน้ำหนาวเพื่อคลายความหนาวบ้างนะครับขอบคุณมากครับ